สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ เรามาเช็คกันสิว่า ผู้คนหวาดกลัวคุณเรื่องใด พลังงานแบบไหนนะคะ ผู้คนหวาดกลัวคุณเรื่องใด พลังงานแบบไหน คุณน่าจะเป็นคนที่เข้าใจรับรู้อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่นได้เป็นอย่างดี คือเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วเป็นคนน่าจะช่างสังเกตละเอียดอ่อนนะคะ บางทีคาดเดาอะไรแม่น คือเหมือนเป็นคนที่รับรู้สิ่งต่างๆได้ละเอียดนะคะ ละเอียดลึกซึ้ง จนบางทีผู้คนก็อาจจะแบบคิดไม่ถึง คาดไม่ถึง หรือบางทีก็รู้สึกว่าคุณนั้นคาดเดาหรือรับรู้อะไรไปบ้างแล้ว ก็อาจจะเกิดความสงสัยหรือว่าหวาดระแวงได้นะคะ หรือเกิดความหวาดกลัวตามวิดีโอนี้ พลังงานของคนที่นิ่งเงียบ คุณน่าจะเป็นคนที่เก็บตัวอย่างมาก ปกปิดนะคะ เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับคุณนั้นอาจจะแบบคุณจะไม่แชร์เนาะ คุณจะไม่แชร์ผู้คนรู้เกี่ยวกับคุณน้อยมาก คุณทำอะไรอยู่บ้างเนี่ย คาดเดาได้ยากมากๆนะคะ อารมณ์ความรู้สึกการแสดงออกของคุณนะคะ คุณจะไม่เปิดเผย 100% คุณจะเป็นคนที่ดูแล้วน่าจะเหมือนรับรู้นะคะ สิ่งต่างๆรอบตัวเป็นอย่างดี แต่คุณจะไม่แสดงออก คุณน่าจะเป็นคนเก็บอารมณ์เก่ง เก็บตัวนะคะ พูดน้อย ไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากนักนะคะ มีอะไรก็ไปทำตามหน้าที่ของตัวเองนะคะ คือเป็นลักษณะปลีกตัวจริงๆนะคะ ปลีกตัว แล้วก็การมองมาที่คุณเนี่ยมันชัดอะในเรื่องของกำแพง การปิดกั้นจากคุณ การแสดงออกที่รับรู้ได้เลยว่า อย่ายุ่งกับฉันนะ หรือว่าฉันขออยู่ในส่วนของฉันนะ มีโลกของฉันนะ อะไรแบบนี้นะคะ พลังงานที่บางคนนะคะ ดูแล้วคุณน่าจะดูดีด้วยนะคะ บุคลิกลักษณะของคุณเนี่ย คุณอาจจะแบบแต่งตัวดี ดูเป็นคนมีสังคมที่ดีนะคะ ในแง่ใดก็ตามอาจจะเป็นรสนิยมก็ได้ค่ะ รสนิยม การแต่งตัว การพูด การจา การวางตัว บุคลิกลักษณะนะคะ กริยามารยาทของคุณ เป็นพลังงานที่น่าจะเหมือนแบบดูดีมากๆนะคะ เพราะนั้นบางทีมันก็อาจจะทำให้ คือชัดนะคะว่าคุณน่าจะยินดีต้อนรับหรือ คบคน ที่โอเคต้องอาจจะต้องเหมือนกันไปกันได้จริงๆ คุณอาจจะไม่ได้ดูเป็นคนแบบสเปะสปะหรือว่าจะคบจะคุยอะไรกับใครไปได้เรื่อยเปื่อยนะคะ พลังงานประมาณนี้เนาะ พลังงานของคนที่ถ้าคุณหยิบจับทำอะไรนะคะ ผลงานของคุณนั้นน่าจะโดดเด่น เป็นที่ประทับใจหรือว่าการแสดงออกคำพูดคำจานะคะ คือน่าจะเหมือน มีประสิทธิภาพ มีศักยภาพ หรือว่าเป็นอะไรที่น่าประทับใจอย่างมากนะคะ พลังงานของการเติบโต นะคะ เหมือนกับว่าคุณน่าจะแสวงหาหรือว่า พยายามไขว่คว้านะคะ ในเรื่องของการเติบโตไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การเงิน การงาน สิ่งที่จะทำให้ตัวเองนั้นดีขึ้น นะคะ ชีวิตดีขึ้น หรือว่าสิ่งรอบตัวนั้นดีขึ้น เป็นพลังงานของการเติบโต พลังงานที่นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า นะคะ แล้วก็แน่นอนคุณจะเห็นถึง ความงอกงามเนาะ ความงอกงามที่อาจจะสื่อไปในเชิง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทางการเงิน นะคะ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ ที่ เหมือนสร้างสรรค์ทำลงไปแล้วเนี่ย คือรอรับผลลัพธ์ นะคะ การออกดอกออกผล ผลกำไรต่างๆนะคะ พลังงานที่เหมือนกับ ถือได้ว่าฉลาดนะคะ คนที่ดูมีไอเดียบรรเจิด จะเห็นถึงพลังงานของการไปสู่จุดที่ได้รับการเยียวยานะ เหมือนคนที่ตายแล้วเกิดใหม่ได้อะค่ะ คุณน่าจะมีพลังงานที่ถือได้ว่าวิเศษมากๆ เพราะนั้นหากคุณล้มลุกคลุกคลานหรือว่าเจอเรื่องราวที่เหมือนคนแบบจบสิ้นสูญเสีย นะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาที่ รุนแรงมันเลวร้ายมากนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของการฟื้นคืนชีพ พลังงานของคนที่เหมือนเกิดใหม่ เกิดใหม่อีกครั้งมาสู่จุดที่สว่างไสว และพร้อมที่จะโลดแล่นไปบนเส้นทางแห่งความเจริญงอกงามอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เพราะนั้น ถือได้ว่าอย่าสบประมาท หรืออย่ามองคุณ เขาเรียกว่าประเมินต่ำไปนะคะ เพราะคุณดูมีพลังงานที่พร้อมที่จะฟื้นฟูตัวเอง พร้อมที่จะก้าวหน้า เป็นพลังงานที่ถือได้ว่า ชัดเจนเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วด้วยความที่มีพลังงานของการเก็บตัวเนี่ยแหละ การเก็บตัวของคุณอย่างที่บอกคุณไปนะคะว่าผู้คนนั้นคาดเดาได้ยากว่าคุณทำอะไรอยู่นะคะ ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ผู้คนนั้นหวาดกลัวสิ่งใดในตัวคุณนะคะ และมองว่าคุณเองก็อาจจะเป็นคนที่ น่าจะมีคนที่คอยเกื้อกูลช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าได้รับความเมตตานะคะ จากผู้ใหญ่ นะคะ ที่พร้อมจะหยิบยื่นเกื้อกูลให้กับคุณ เนาะ เนี่ย คุณจะเห็นถึงพลังงานของคนที่บาดแผลเต็มตัว ประสบการณ์สูง แต่คือเหมือนคนหนังเหนียวอะค่ะ นะคะ หนังเหนียว แทงไม่เข้า ไม่เจ็บ ไม่ตายนะคะ เกือบตายก็เกิดขึ้นมาใหม่ ฟื้นขึ้นมาใหม่ เป็นพลังงานของคนน่าจะตายยากนะคะ พลังงานของคนที่ คือหนังเหนียวอะค่ะนะคะ มีความแข็งแกร่ง นะคะ แล้วก็ ความแข็งแกร่งเหล่านี้เนาะ มันเกิดมาจากเหมือนประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ที่โชคโชน ประสบการณ์ที่ถือได้ว่า ทำให้คุณนั้นกลายเป็นคนที่ มีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์สูง มีภาวะบางอย่างของคนที่เหมือนตื่นรู้ เข้าใจโลก เข้าใจอะไรมากมายนะคะ เพราะนั้นมองเห็นได้เลยนะ คุณจะเห็นลักษณะบาดแผล นะคะ ลักษณะที่สวยงามนะคะ จริงๆแล้วเป็นบาดแผลที่มันหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งอะ เหมือนได้อาจจะได้รับการเยียวยา จากปัญหาเนี่ยแหละนะคะ จากจุดหนึ่งมาสู่อีกจุดหนึ่ง มีโอกาสได้เรียนรู้ ได้เข้าใจโลกมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น เหมือนประสบการณ์สั่งสอน แล้วก็สั่งสม ทำให้เหมือนคุณเนี่ย นะคะ ถ้ามองในเชิงบวก คุณมีอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่สวยงาม นะคะ ประสบการณ์ที่หล่อหลอม นะคะ ให้คุณ ได้มีวันนี้ที่เข้มแข็งแข็งแกร่ง คุณจะเห็นถึงพลังงานของความสดใส พลังงานบวก คุณมีพลังงานบวกที่น่าจะแบบ มันเจิดจรัสนะคะ เจิดจรัส ทำให้ผู้คนรู้สึกแสบตา ผู้คนเห็นแล้วรู้สึกว่าทำไมคุณถึงมีออร่าได้ขนาดนี้ พลังงานของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน นะคะ คุณโดดเด่น คุณสะดุดตานะคะ การแต่งเนื้อแต่งตัวพลังงานความคิด ทัศนคติรอยยิ้มบนใบหน้า นะคะ คือมองเห็นถึงพลังงานดีๆ ที่ออกมาจากคุณนะคะ ความโดดเด่น คนที่เหมือนมีแสงในตัวเอง นะคะ ต่อให้คุณดูเป็นคนนิ่งเงียบอย่างไรก็ตามอ่ะ คุณก็มีแสงออกมาทำให้ผู้คนรู้สึกสนใจอยู่ดี นะคะ พลังงานของคนที่มีน้ำใจนะ อบอ้อมอารีใจดีอย่างมาก และแน่นอนค่ะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีความนิ่ง แล้วก็ดูเป็นคนมีเงิน นะคะ ดูภูมิฐาน นะคะ อารมณ์ความรู้สึกน่าจะแบบ นิ่ง แล้วก็เป็นคนคิดละเอียดลึกซึ้ง เข้าใจอะไรได้ดี ไม่พูดเยอะ นะคะ มีน้ำใจ คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่รีรอ ถ้าเกิดอะไรมันแก้ไม่ได้ หรือว่าเสียเวลาต้องแก้ไข หรือต้องเสียเวลาอยู่กับสิ่งนั้น คุณจะไม่เสียเวลาอยู่ค่ะ คุณจะเลือกหันหลังให้ คุณจะเลือกไปทำอะไรก่อน ให้มันเสร็จ ให้มันราบรื่น หรือว่า เหมือนเป็นคนไปไขว่คว้าหาโอกาสอยู่เสมอนะคะ ส่วนอะไรที่ยังดูแบบ ไม่โอเค หรือดูเสียเวลา คุณจะทิ้งไว้ก่อน หรือว่า ไปเลือกทำสิ่งที่มันอาจจะแบบเป็นหนทางหรือเป็นโอกาสก่อน